สวัสดีงามๆค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้ามารับชมรับฟังช่อง Poona USA กันอีกแล้วจ้า มื้อนี้ปูนาจะมาเว้าถึงชีวิตมาดามเมียฝรั่งที่หลายคนคิดว่ารวยล้นฟ้า บางครั้งทุกสิ่งที่ทุกคนเห็นมันอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดของชีวิตเมียฝรั่งเลยจ้า มื้อนี้ปูนาก็เลยจะมี ชีวิตเมียฝรั่งอีกหนึ่งชีวิตที่ปูนาได้ พบเจอ คือ ในชีวิตเมียฝรั่งเนี่ยหลายๆคนอาจจะได้แบบว่าเจอเมียฝรั่งหลายๆรูปแบบ บางคนอาจจะร้องไห้อึดอัด เล่าความอึดอั้นตันใจให้ฟัง คือ มันมีชีวิตแต่ละคนนี่มันแบบว่ามันไม่ได้แบบว่ามาอยู่เมืองนอกไม่ได้สวยหรู เลิศหรูกันทุกคนนะพี่น้องมันบางคนมาก็มาเจอแบบสภาพที่แบบ สามียังไม่พร้อมหรือว่าบางคนมาแล้วสามีมีที่อยู่มีหลักแหล่ง มั่นคงให้อยู่ มันก็แล้วชีวิตแต่ละคนมันก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะมันแข่งอะไรกันแข่งได้แต่แข่งบุญวาสนามันแข่งกันบ่ได้เนาะ มื้อนี้ปูนาก็เลยจะมา แชร์ประสบการณ์แชร์เรื่องจริงกับเมียฝรั่งที่เกิดขึ้น ของ ชีวิตของ ผู้หญิงมาจาก ทางภาคอีสานเต้าที่หนีความจน ไปเดินทางไปทำงานตามคลับตามบาร์แล้วก็ไปเจอฝรั่งแล้วก็ ตกลงปรงใจ เดินทางมาอยู่เมืองนอกกับฝรั่งเพราะว่าคนอีสานเราก็รู้ๆว่าฐานะเนาะคนอีสานมันก็ไม่ร่ำรวยเหมือนสมัยนี้นะนี่พูดถึงเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วนะคะ ก็นั่นแหละก็พากันหนีความจนไปหาทำงานตามคลับตามบาร์แล้วก็ไปเจอฝรั่งก็ เกิดความรักกันขึ้นมาก็ ผู้ชายฝรั่งก็ เอามาอยู่เมืองนอกด้วยก็ผู้ชายก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยอหย่างก็เป็นคนที่แบบว่ามีฐานะแบบทำมาหากินกันเนาะไม่ได้ว่าไม่ได้เจอสามีฝรั่งรวยอหย่างสิเนาะกะมากะ พากันมาอยู่เมืองนอกเมืองนากะแบบว่า ก็พยายามนะพยายามที่แบบว่าจะมา เก็บหอมรอมริบมาทำงานเก็บหอมรอมริบ เพื่อมื้อหนึ่งจะมีลูกมีเต้าจะได้มีที่อยู่อาศัยคือผู้ชายนี่ก็บ่ได้มีบ้านมีหยังมีซองเนาะก็ยังแบบว่า ยังบ่พร้อมชีวิตก็บ่พร้อมเนาะก็พากันหลังจากที่ แต่งงานแล้วก็ฝรั่งด้วยความหวังที่จะแบบว่าสร้างเนื้อสร้างตัวก็พยายามเก็บเงินกันเก็บหอมรอมริบเพื่อจะ มีลูกมีเต้าก็จะได้มีที่อยู่อาศัยทุกๆเดือนเนี่ย ทุกๆเดือนนี่ที่หลังจากที่น้องคนนี้มาอยู่เมืองนอกแต่งงานกับสามีก็จะทำงานก็จะพยายามเจียดเงินนะเจียดเงินที่ตัวเองทำงานนะได้นะ คือเก็บมั่งแล้วก็เจียดเงินที่ตัวเองเก็บได้ส่งไปบ้าน เพราะว่าหยังเพราะว่าฐานะทางบ้านยากจนพ่อแม่ยากจน ต้องการที่จะส่งเงินไปให้พ่อแม่เพื่อเก็บไว้ทุกเดือนไว้สร้างบ้าน ก็ทุกเดือนทุกเดือนก็ไปทำงานก็จะส่งกลับไปให้แม่ทุกเดือนทุกเดือน จนเวลาล่วงเลยเกือบ3 ปีก็จะบอกว่าแม่บอกแม่ก็พอว่ามีนี่เด้อพ่อแม่เก็บส่งเงินเก็บเงินเนี่ย เก็บไว้แล้วก็เวลาลูกกลับไปบ้านก็ไปสร้างบ้าน จะได้แบบว่าบ่อายขี้หน้าเพิ่นว่ามีลูกสาวแต่งงานกับฝรั่งจะได้แบบว่ามีหน้ามีตาเทียบเท่ากับคนอื่นจังซี่เนาะกะ หลังจากนั้นกะพอครบ3 ปีแล้วก็เลยเดินทางไปบ้าน เดินทางไปก็แบบว่าตื่นเต้นนะคิดว่าพ่อกับแม่จะสร้างบ้านไว้ให้หลังบักใหญ่เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เจียดไปทุกเดือนนะก็บอกพ่อแม่ว่าเอาไว้ถ้าสร้างบ้าน เดี๋ยวอีก3 ปีลูกจะกลับไปจะได้ไปเห็นบ้านใหม่ว่าซั่นก็นั่นแหละในความหวังตั้งใจว่าโอ้ก็บอกสามีว่าเงินที่ฉันเจียดไปส่งไปให้พ่อแม่น่ะพ่อแม่ฉันจะสร้างบ้านมาหลังใหม่เพื่อจะได้แบบว่าเวลาเฮาไปเมืองไทยก็จะได้ไปอยู่แล้วก็สิบ่ได้อายขี้หน้าขี้ตาว่าลูกสาวบ้านนี้แต่งงานกับฝรั่งมาสร้างบ้านให้หลังบักใหญ่จังซี่เนาะก็นี่คือความหวังพอ3 ปีปั๊บเดินทางกลับบ้านพอไปถึงบ้าน ตกใจน้องก็ตกใจว่าซั่นเอ้าคือบ่มีบ้านใหม่บ้านคือหลังเก่าอยู่ ยิ่งแย่กว่าเก่าบ่แม่นว่าบ้านคือเก่าขึ้นเบิ่งบ้านเลยแฮ่งแย่กว่าเก่าว่าซั่นก็ตกใจแบบผิดหวังอย่างรุนแรงเลยก็เลยถาม ไปฮอดบ้านก็เลยถามพ่อกับแม่เอ้า อันพ่อกับแม่ อันคือว่าจะอันเงินที่ลูกส่งมาคือว่าจะเอามาสร้างบ้านว่าซั่นลูกก็ถามเนาะพ่อกับแม่ตอบมาว่า โอ้ย ตอบมาจุกเลยค่ะพี่น้องจ๋าคำพ่อแม่ตอบมาจุก พ่อแม่ว่าเงินที่อันส่งมาให้นั่น อันเอาไปหาใช้เอาไปหากินไปหาอันใช้ชีวิตแบบว่าออกหากินหาเที่ยว เอาลูกสาวก็เลยว่า เอ้า เป็นจั่งใดคือไปเฮ็ดจั่งซั้นสิบ่เฮ็ดจั่งซั้นจั่งใดอันลูกสาวบ้านนี่น่ะเขาได้ลูกเขยฝรั่งเขามาสร้างบ้านให้พ่อให้แม่เขาหลังบักใหญ่แล้วเขาก็ส่งเงินให้พ่อเขาแม่เขามาใช้ หากินหาเที่ยวไปเที่ยวหม่องหั้นหม่องนี้ก็อยากใช้ชีวิตคือเขาว่าซั้นพ่อกับแม่ว่า ลูกสาวก็เลยว่า น้องคนนี้ก็เลยว่า เอ้า เงินที่หนูส่งมาให้นั่นบ่แม่นเงินน้อยๆคือบ่เอามาสร้างบ้านจะได้บ้านหลังใหญ่ๆเป็นหยังจะเอาเงินไปใช้อย่างฟุ่มเฟือยว่าซั่นลูกสาวก็เลยถาม อันบ่หนูก็บ่แม่นว่าสิได้ผัวรวย เขามันผัวรวยกับ อันสิไปแข่งเขาเฮ็ดหยังแต่ว่าเงินที่หนูส่งมาให้พ่อกับแม่น่ะบ่แม่นเงินน้อยๆมันสามารถสร้างได้บ้านได้หลังบักใหญ่ เอ้าว่าซั่นพ่อกับแม่ว่า คันว่าผัวบ่รวยเป็นหยังคือบ่ป๋ามันถิ่มเอ้าว่าซั่นบอกกับลูกจั่งซี้ว่าซั่น ป๋ามันถิ่มไปเอาผัวใหม่ว่าซั่นก็เบิ่งบ้านหลังนี้แน่ว่าซั่นมันได้บ้านอีกหลัง บ้านหลังนี้เขาได้ผัวร่ำผัวรวยเขามาสร้างบ้านให้พ่อให้แม่เขาส่งเงินมาให้พ่อแม่ใช้เที่ยวกินอย่างแบบว่าชีวิตเลิศหรูแล้วก็อีกบ้านหลังนั่นอันแต่ก่อนก็ได้ผัวฝรั่งอันจนๆ เขาก็เลยยังตัดสินใจเลิกไปเอาผัวใหม่เบิ่งซุมื้อนี่เขามาสร้างบ้านให้พ่อให้แม่หลังบักใหญ่เขาให้ใช้ชีวิตแบบพ่อแม่อยู่ดีกินดีคันเจ้าของได้ผัวจนเป็นหยังคือบ่เลิกไปเอาผัวใหม่ว่าซั้นพ่อกับแม่ว่าโอ้ยเป็นตาเหลือตนน้องน้องก็เลยว่า อันเจ้าสิไปเปรียบเทียบเขาให้หยังเงินที่ข่อยส่งมาให้เจ้านั่นมันก็บ่แม่นเงินน้อยๆว่าซั่นลูกสาวก็เลยย้อนกลับมา เป็นหยังเจ้าจั่งบ่ไปสร้างบ้าน เจ้าสิไปแข่งบุญวาสนาเพิ่นผู้อีกไอ้ผู้อื่นเพิ่นเฮ็ดหยังว่าซั่นน้องคนนี้ก็บอกพ่อกับแม่ อันผู้อื่นน่ะ เขามีคนเฮามันบุญวาสนาบ่คือกันสิไปเปรียบเทียบคนอื่นได้จั่งใดว่าซั่นน้องก็เลยบอกว่าผัวน่ะคนดีๆบ่แม่นหาง่ายๆมันหายากว่าซั่นผัว อันของลูกนี่เขาก็บ่แม่นคนบ่ดี เขาก็ทำมาหากินก็ซอยกันทำมาหากินเพื่อ สิสร้างฐานะลูกก็ต้องการมีครอบครัวต้องการมีอนาคตอยากมีลูกมีเต้า ขนาดลูก ทำงานลูกยังเจียดเงินเพื่อจะมาให้พ่อสร้างบ้าน ให้มีฐานะว่าลูกคือให้มีหน้ามีตาว่ามีลูกเขยเป็นฝรั่งก็บ่อยากให้ขายหน้าขายตา แต่ว่าเป็นหยังพ่อกับแม่คือบ่เอาเงินให้มาสร้างบ้าน มันได้หลังบักใหญ่เงินบ่แม่นน้อยๆเนาะลูกสาวก็ว่า ก็ไปเปรียบเทียบก็ว่า โอ๊ยว่าซั่น เงินแค่นี้อิหยังสิมาสร้างบ้านได้ ก็เอาไปกินไปเที่ยวตัวเห็นเขาใส่กินเที่ยวก็ไปนำเขาซั่นตัวว่าซั่นพ่อกับแม่ว่าโอ้ยเบิดความสิเว้าพี่น้องเอ้ยพ่อแม่จั่งซี้ก็มีอีหลีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไอ้สังคมแบบนี้บ่แม่นว่าเป็นตั้งแต่ ลูกสาวเด้ อันสังคมพ่อแม่ก็เป็นคือมีการเอาไปเปรียบเทียบ ลูกสาวบ้านนั่นบ้านนี้ว่าลูกได้ลูกเขยดีเขา อันได้ลูกเขยจนแล้วเขายังเลิกไปหาผัวใหม่พ่อแม่แบบนี้ก็มีเด้จ้ะพี่น้อง น้องคนนี้เว้าแบบว่า อัน เบิดแบบว่า คือทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหวังจะให้พ่อแม่ ทั้งที่ตัวเองก็บ่ได้ว่าบ่ได้ได้เงินทองแบบว่าเงินเดือนมากมายอิหยัง ก็พยายามเจียด พยายามเจียดส่งไปให้พ่อแม่ สามีก็บ่ว่าหยัง สามีก็ดีดี สามีก็เจียดเงินเดือนตัวเองส่งไปให้พ่อแม่ย่า ไอ้พ่อตาแม่ตาอยู่เมืองไทย เพื่อหวังที่จะได้แบบว่าสร้างบ้าน เวลากลับไปนี่จะบ่ไปอายหน้าชาวบ้านเขาว่ามีลูกเขยฝรั่งคือบ่มาสร้างบ้าน แต่ว่าไปแล้วมันก็แบบว่าผิดหวังอย่างแรงนะ ก็มีการมาเปรียบทงเปรียบเทียบว่าลูกเขยจนน่ะเป็นหยังคือบ่เลิกมันถิ่มว่าซั้น จั่งซี้ก็มีเนาะพี่น้องเอ้ย ข้อยละงืด บัดนี้อันลูกสาวก็เลยว่า อัน เจ้าสิมาบังคับให้ข้อยเลิกกับผัว ข้อยบ่เลิกดอก เพราะว่าผัวเพิ่นก็เป็นคนดี เพิ่นก็ดูแลข้อยเป็นอย่างดี ว่าซั้น ลูกสาวกับลูกเขยก็กลับมาบ้าน แบบว่ากลับมาอยู่เมืองนอกนี่ล่ะ กลับมาทำงานทำการ แต่ว่าก็ยังส่งให้พ่อแม่คือเก่า น้องคนนี้ก็ยังส่งให้อยู่ แต่ว่าก็ส่งน้อยลง เพราะว่าน้องคนนี้เพิ่นก็เริ่มมีลูกมีเต้า แล้วก็มาเริ่มมาสร้างครอบครัว แล้วทีนี้ดนๆ เพิ่นแทบจะบ่ค่อยกลับเมืองไทยตอนนี้ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปแล้วเพิ่นผิดหวังกับพ่อแม่เพิ่น พ่อแม่ เวลากลับไปนี่พ่อแม่เว้าแบบว่ามีการเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบ มาเปรียบเทียบจั่งซั้นจั่งซี้ว่า คนบ้านลูกเขยอื่น ไอ้ลูกสาวข้างบ้านเป็นหยังเขาก็ได้ผัวรวยแท้ บัดเจ้าของก็บ่ได้ผัวรวย ก็เว้าด่าลูกแบบเปรียบเปรยกับคนอื่นจั่งซั้น ลูกกับลูกเขยไปก็แทนที่ไปเมืองไทยสิได้แบบไปอยู่กับพ่อแบบอบอุ่น แต่ว่ามาโดนคำเว้าแบบนี้ น้องเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็บ่อยากกลับไปเมืองไทย เพราะว่ามันเจ็บใจอะ เจ็บใจเป็นหยังพ่อแม่จั่งบ่ให้กำลังใจ พ่อแม่เป็นหยังจั่งบ่เอาชีวิตลูกสาวตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เป็นหยังจั่งบ่คิดว่าบุญวาสนาคนเฮาบ่คือกันจั่งซี้ พี่น้องเอ้ย เอามาเว้าให้ฟังจั่งซั้น เมียฝรั่งนี่บ่แม่นว่ามาอยู่เมืองนอกเมืองนาสิได้ผัวร่ำผัวรวยกันทุกคนเด้อจ้า บ่แม่นเด้จ้า บางคนก็ได้ดีก็แม่นอยู่ บางคนมาเจอบ่ดีก็บ่แม่นว่าบ่ดี หมายถึงว่าบางคนมาเจอผู้ชายดีๆ แต่ว่าเขาก็หากินไปมื้อๆ เพราะว่าฝรั่งบ่ได้รวยทุกคนเด้จ้ะพี่น้องเอ้ย ฝรั่งก็มีจนมีรวย ก็เหมือนไอ้มนุษย์ขี้เหม็นในโลกใบนี้ทุกประเทศทุกไอ้มุมโลกมันก็เหมือนกันหมด มีคนมีจนมีรวย มีคนเลว มีคนบ่เลวนะพี่น้องเอ้ย มันก็ปะปนกันไป ฉะนั้น อย่าไปแข่ง อย่าไปแข่ง พ่อแม่ก็ฝากเลยเด้อจ้า พ่อแม่อย่าเอาลูกสาวตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนข้างบ้าน เพราะว่าคนเฮาน่ะมันเฮ็ดบุญวาสนาบ่คือมาบ่คือกันพี่น้อง ตั้งแต่ลูกเจ้าของอันอยู่ในบ้านก็ยังไอ้ได้ดีบ่คือกัน อย่าไปเปรียบ นับแต่มือนี่ มือห้านิ้วนี่ มือห้านิ้วมันก็ยังยาวบ่เท่ากันพี่น้อง อย่าไปเปรียบ อยากให้อีพ่ออีแม่อยู่ทางบ้านเข้าใจลูกๆเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกๆมาทำงานอยู่เมืองนอกบ่แม่นสำบายเด้ จะทำงานหนัก ต้องมาต่อสู้กับ คนหลายประเทศกว่าสิได้เงินมา บางคนน่ะ มาโดนเขากดขี่ข่มเหง ต้องทน ทนเพราะหยัง เพราะว่าบ่แม่นทนแต่เพื่อเจ้าของ ทนเพื่อทางบ้านด้วย ฉะนั้นทางบ้านก็ต้องเห็นใจด้วยเด้อจ้ะ เห็นใจลูกเห็นใจเต้าเลย อย่าไปเอาลูกเจ้าของไปเปรียบเทียบเด้อพี่น้องเอ้ย เมียฝรั่งก็บ่แม่นว่าสิ ฝรั่งก็บ่แม่นว่าเขาสิมาผลิตเงินผลิตทองเองได้เด้อพี่น้อง ก็ฝากนะพี่น้อง เห็นใจเมียฝรั่งกันด้วยนะคะ กะอันนี้ค่ะ เอาเรื่องราวเรื่องจริงชีวิตจริงมาฝากกันนะพี่น้อง สำหรับเมียฝรั่งไม่ได้ มาดามชีวิตเมียฝรั่งไม่ได้ร่ำรวยล้นฟ้าอย่างที่คนทุกอื่นเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ กะต้องมา อย่าไปเห็นแต่โลกภายนอกที่เขาโพสต์ลงตามเฟซบุ๊ก ใช้ชีวิตหรูหรา แต่งตัวหรูหรา ใช้กระเป๋าแบรนด์เนม ขับรถแพงๆ จั่งซี้ก็อย่าไปเบิ่งแต่โลกภายนอก ชีวิตเบื้องหลังเขาอาจจะบ่เลิศหรูเพอร์เฟกต์ขนาดนั้นเด้อค่ะ ก็ฝากพี่น้องเด้อจ้ะเด้อ ให้เห็นใจเมียฝรั่งด้วยนะคะ ว่าการมาเป็นเมียฝรั่งมันไม่ได้ง่ายๆ นะคะ แล้วก็มันไม่ได้ชีวิตสบายกันทุกคนเด้อค่ะ กับผู้ใดมักคลิปนี้เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์เยอะๆ ให้ปูนามีกำลังใจเพื่อจะได้มาทำคลิปใหม่ๆ มานำเสมอเด้อจ้าเด้อ ฝากกดกระดิ่งกริ๊งๆ นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่อง PoonaUSA อย่าลืมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วย แชร์ แชร์ แชร์เยอะๆ นะคะ เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพกันสุผู้สุคนด้วยจ้า